สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับตะแซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินตำกุ้งสดเอ่อดองแดงจ้า ผักเคียงก็มีผักกระถินอ่อนผักบุ้งผักถั่วฝักยาวผักกะหล่ำกะหล่ำปีเด้อจ้าแล้วก็หมูยอแล้วก็ผักสลัดจ้ามากินกันเลย น้ำลายไหล ดองแดงเด้อจ้านี่แหละดองแดงหัวใดบ่รู้จักดองแดงก็เด้ อืมอ่อนเข้ากัน ผักกระถินอ่อนจ้า กุ้งข่อยก็บ่ได้แกะข่อยว่าสิกัดกินห้ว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 น มันบ่เป็นคือว่าดิล่ะ เนี่ย อือหือ บักดัว อือหือ อืม มาจ้ะ แซ่บ เอาขี้ออกกันด้วยจากกุ้งอ่ะ เสียบท้องมัน ผักกระถิน ยอดบักกระถินอ่อน หอยดองก็แซ่บ อืม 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 แกะกุ้งใส่จ้ะ แกะกุ้งใส่ไปเลย บีบมะนาวใส่ ตักน้ำ ใส่ใบอันหอมปีน้ำเด้อจ้ะตำกุ้งน่ะ ตักน้ำไปเด็กหวด หวด หวดหวด สองตัวไปเลย ชักช้าอยู่ใหญ่ สองตัวเลยไป อืมอืม อืม พูดแบบกระถินตาม อืม มีความสุขกินคนเดียว แซ่บคนเดียว มื้อนี้จะเกิดกินอิ่มแล้วเด้อจ้ะ ขอตัวไปก่อนลืมเอาน้ำมา แซ่บแซ่บแซ่บ ยั่วๆจ้า มื้อนี้แต่ก็ขอตัวไปก่อนไม่กินอิ่มแล้วแต่ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณ สำหรับ การติดตามรับชมนะคะช่วยแชร์คลิปให้ในเด้อจ้าช่วยแชร์คลิปให้อีหลาในเด้อจ้ากับแซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้าบายครูตุ๊ตาเด้อจ้ามื้อหน้าสิมากินซุเบิ่งใหม่บ๊ายบาย